ให้ซ่อมตรงไหนคะ
ห้องน้ำห้องนี้แหละค่ะที่น้ำรั่ว รบกวนช่วยดูให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ แกทำอะไร
เจ้าของบ้านตาบอดปะ
ไอ้โอ๊ต
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรค่ะ เฮ้ยโอ๊ตเอาไขควงมาดิ เร็วๆมึงคิดจะช่วยกูทำงานบ้างไหมเนี่ย
บีม เจ้าของบ้านตาบอดแถมอยู่คนเดียวอีก ถ้าเราหยิบอะไรติดไม้ติดมือไป เขาคงไม่รู้หรอก
มึงหยุดความคิดชั่วๆของมึงเลยนะ ไอ้โอ๊ต จะไปไหน
ไม่ธรรมดาเลยนี่หว่า
เออ ซ่อมเสร็จแล้วค่ะ มีอะไรให้ซ่อมอีกไหมคะ
เออ คุณพอจะซ่อมแอร์เป็นไหมคะแอร์ข้างล่างไม่ค่อยเย็นเลยอะค่ะ
ซ่อมเป็นค่ะ
งั้น รบกวนหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ จะทำอะไร อย่าคิดทำอะไรชั่วๆนะ
เชเชิญค่ะ
ค่ะ
โห
ไอโอ๊ต มึงมากินขนมบ้านลูกค้าทำไม
คุณอยู่บนตาลายหมดแล้ว กินนิดกินหน่อยเขาก็ไม่รู้หรอก
มึงนี่นะ ไม่ช่วยกูทำงานกินแรงกูอยู่ได้
มากินกันไหมอร่อยด้วย ทองเส้นใหญ่เบ้อเร่อ เงินเป็นกระตัก ถ้าได้มาสบายไปทั้งชาติเลยนะเว้ย
มึงหยุดเพ้อฝันได้แล้ว
บีม นี่มึงลืมไปแล้วเหรอ ที่มึงทำงานหามรุ่งหามค่ำอ่ะเพราะว่าเก็บเงินไปรักษาแม่ นี่มันเป็นทางเดียวที่มึงจะได้เงินไปให้แม่ผ่าตัดเลยนะ
ก็กูบอกแล้วไง ว่ากูไม่เอา กูไม่ได้อยากเป็นโจร
มึงไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวเจ้าของบ้านมา มึงบอกว่ามึงลืมของไว้ชั้นสอง แล้วมึงไปขอยืมกุญแจห้องไปเปิดห้อง นอกนั้น เดี๋ยวกูจัดการเอง
กูบอกว่ากูไม่ทำไง
นี่ เอาไปนี่หน่อยไม่สะเทือนเขาหรอก
ดื่มน้ำกันก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขนมบนโต๊ะกินได้หมดเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เออ ฉัน ไม่มีอะไรค่ะ
เออผมลืมของไว้ชั้นสองอะครับผมขอยืมกุญแจหน่อยได้ไหม
อ๋อ ได้ค่ะได้ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเอามาคืนนะครับ
แอร์ซ่อมเสร็จหรือยังคะ
อ๋อ คุณลองดูนะคะว่าเย็นเย็นไหม ฉัน ฉันซ่อมอยู่ค่ะ
ค่ะ หยิบของเสร็จหรือยังคะ ฉันขอกุญแจคืนหน่อยได้ไหมคะ
เออ
นี่ครับกุญแจ
ค่ะ
เออเรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เดี๋ยวค่ะ คุณไม่เอาค่าจ้างกันเหรอคะ
หยุด คุกเข่า บอกให้คุกเข่าไง เอามือขึ้น เอ่อคุณไปครับพอดีสัญญาณการขโมยของตู้เซฟคุณดังขึ้นผมเลยรีบมาดูครับ
อ๋อ งั้นเหรอคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณตำรวจ พอดีสองคนนี้ฉันรู้จัก ฉันจ้างมาซ่อมท่อน้ำค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณตำรวจกลับไปก่อนก็ได้ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
งั้นต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรขอตัวก่อนนะครับ
ทำไมคุณถึงบอกตำรวจว่าคุณรู้จักพวกเราล่ะคะ
ทองทั้งหมดนี้ เป็นสมบัติที่แม่ฉันให้ไว้ก่อนที่ท่านจะจากไป แต่มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะคะ ในเมื่อสภาพฉันเป็นแบบนี้ เก็บไว้ก็เสียดายเปล่าๆ คุณเอาไปเถอะค่ะ
บีม แม่ของบีมป่วยหนัก รอเงินผ่าตัดอยู่ พวกเราเลยตัดสินใจทำแบบนี้ครับ
คุณเอาคืนไปเถอะค่ะ ฉันไม่อยากได้หรอก คุณจะแจ้งความจับพวกเราก็ได้นะคะ เพราะฉันทำผิดจริงๆ
คนที่โดนจับต้องเป็นผม เพราะผมเป็นคนสั่งบีมทำแบบนี้เอง
ฉันรู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ
บีม นี่มึงลืมไปแล้วเหรอ ที่มึงทำงานหามรุ่งหามค่ำอ่ะ เพราะว่าเก็บเงินไปรักษาแม่ นี่มันเป็นทางเดียวที่มึงจะได้เงินไปให้แม่ผ่าตัดเลยนะ
คุณเอาเงินทั้งหมดนี้ไปรักษาแม่คุณเถอะ ฉันเคยผ่านจุดนี้มาก่อน ฉันเข้าใจหัวอกคุณดี ตอนที่แม่ฉันป่วยหนัก ฉันมีเงินมากขนาดไหน ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตท่านไว้ได้ ฉันให้โอกาสคุณ เอาเงินไปรักษาแม่นะคะ
ขอบคุณนะคะ แต่ฉันรับไว้ไม่ได้จริงๆ ของพวกนี้มันสำคัญกับคุณมาก ฉันไม่รับไว้หรอกค่ะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับความหวังดีนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ฉันทำเรื่องแย่ๆลงไป ฉัน ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรจริงๆนะคะคุณ
เดี๋ยว ทำไมแกไม่เอาวะ
ก็เขาพิการแบบนั้น มึงจะให้กูเอาของของเขามาได้ยังไง มึงดูสิ ลำพังเขาก็ลำบากมากแล้ว กูยังมีร่างกายครบสามสิบสองประการ กูเชื่อว่าสักวันหนึ่ง กูจะต้องหาเงินไปรักษาแม่ให้ได้ และแม่กูจะต้องหายป่วยอย่างแน่นอน